อันสาธุชนทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาปราบรกัมันดาท่านพุทธบริษัททั้งบารมีที่สี่ความจริงเรื่องบารมีนี้อาตมาจะไม่พูดเป็นตอนทั้งสิบตอนเพราะเสียเวลาเปล่าเพราะอะไรก็เพราะว่าบารมีแต่ละบารมีเมื่อปฏิบัติแล้วก็ควบกันอยู่เสมอไป ก็สร้างความเข้าใจให้เกิดแก่บรรดาท่านพุทธบริษัทอยู่แล้วในยามนี้เป็นยามเช้ามืดอย่าลืมว่าพระโยคาวัยจรท่านหลายจงอย่าทําตนเป็นคนนอนตื่นสายเช้ามืดไม่ตื่นทั้งว่าท่านไม่ตื่นเช้ามืดโดยเช้ามืดตื่นขึ้นมาแล้วไม่ทํากิจสมควรกับสมณะวิสัย ก็เห็นจะตอบเกืท่านได้ว่าท่านไม่ใช่สาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาแล้วก็อย่าเป็นสาวกของใครก็เป็นเรื่องของท่านนี่ใต้คิดว่าท่านเป็นปรบโสดาบันไม่ได้ผู้เรื่องรบโสดาบันมาแล้วก็รู้สึกว่ายา,ยากเกินไปสําหรับบางท่านแต่ครับว่าถ้ามีบารมีทั้งสิบระการครบถ้วนเต็มบริบูรณ์ ถึงปรมัตตบารมีเรื่องระโสดาบันท่านก็จะเห็นว่าเล็กเกินไปไม่ใช่วิสัยขมันดาท่านหลายค,ค,คิดจะคิดว่ายากวันนี้เรามาพูดกันถึงปัญญาบารมีคือบารมีที่สี่ดีไม่ดีก็อาจจะยกเลิกกันเปเ้ียเลยเรืองบารมีทั้งนี้พ่ออะไรก็เพราะว่า ถ้าถึงปัญญาบารมีแล้วก็ควรจะจบกันได้เพราะปัญญาบารมีนี่เป็นปัญญาครอบจัก,กรวาลถ้าเรามีปัญญาเสีอันเดียวบรรดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> อย่างอื่นใดทั้งหมดไม่ต้องมีก็ได้เพราะว่าปัญญานี่เหมือนกับรอยเท้าช้างรอยเท้าสัตว์ทั้งหลายที่ในป่าจะเหยียบลงไปก็เล็กกว่ารอยเท้าช้างทั้งหมด ดังนั้นในมรรคแปดองสมเด็จพระบรมสุขตจึงเอาสมาธิิฐคือตัวปัญญาเป็นที่ตั้งอยู่ตัวหน้าการที่เราจะรักษาศีลได้จะมีสมาธิได้จะให้ทานได้จะทรงเนธขมะบารมีวิทยาบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานนบารมีเมตตารูเบขาบารมีทั้งหมดก็อยู่ที่ตัวปัญญาตัวเดียว ว่าใส่ที่เรามีปัญญาเท่านั้นเราจรึงทรงได้ถ้าเราไม่มีปัญญาเราก็ทรงไม่ได้ฉะนั้นเรื่องบารมีเราจบกันตรงนี้ดีไหมจะได้ไม่ยืดยากเกินไปจบหรือไม่จบดูเวลาก่อนบรรดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> ปัญญาตัวนี้ก็จงจัดว่าเป็นปัญญาตัวสำคัญ แยกไว้เป็นสองปัญญาด้วยกันคือปัญญาที่เป็นโลกีกับปัญญาที่เป็นโลกุตระปัญญาที่เป็นโลกีก็รู้เรียว่ารู้จักตัวรอดเป็นยอดดีในเรื่องการธรรมา,ากินอาตมาจะไม่พูดจะพูดแต่จะพาะปฏิบัติเพื่อตัวรอดจากอวัยภูมิก่อน <c oughs> นี่คนที่เขามีปัญญาจริงๆ เขาเจก็จะมองเห็นว่าการให้ทานเป็นของดีและการให้ทานเนี่เป็นการผูกมิตรดึงกำลังจิตของคนให้เข้ามาเป็นมิตรเป็นเพื่อนกันดีวกว่าการทำลายคนที่ให้ทานไว้เสมอนิบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายไปที่ไหนย่อมเป็นที่รักของบุคคลผู้ให้ทาน เว้นไว้แต่คนที่มีสันดานเยี่ยงเทวทัตเท่านั้นก็มีอยู่ในโลกนี้ไม่น้อยเหมือนกันถ้าเป็นอย่างนั้นคนประเภทนี้มีแต่ความอาตตันยูไม่รู้คุณคนเราก็ต้องใช้ปัญญาหลีกเลี่ยงเสียถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาเราจะยกยอดกันมาว่านี่เป็นกฎคงกรรมเพราะเราโง่เกิดมาในโลก คำว่าโลกแปลว,ว่ามีอันที่จะต้องชิบหายไปไม่มีอะไรเป็นการทรงตัวเอาแน่นอนกันไม่ได้ทีนี้คนที่มีปัญญาจริงๆจะได้คิดว่าการให้ทานเป็นการสงเคราะห์เขาจะรู้คุณเราหรือไม่รู้คุณก็ช่างเรามีความสมบายใจเพื่อการให้ทานก็แล้วกันอย่างนี้เรียกว่าปัญญาเอาตัวรอด เร้วรู้ตัวรอดเป็นยอดดีนี่คนที่มีปัญญาก็ทราบโดยว่าศีลเป็นของดีเพราะปกติเรามีความต้องการความสุขในด้านไหนก็ด้านที่เรียกว่าไม่ต้องการให้ใครเข้ามาทําร้ายเรามาลักมาขโมยยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของเรามายื้อแย่งความรักเรามาโก,กหกมดเทศเราที่เราไม่ต้องการความเป็นบ้า <c oughs> ถ้าเราทรงศินไว้เราก็จะพ้นจากเหตุทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้หลือคนทั้งหมดรักษาได้ทุกคนก็จะมีความสุขและยิ่งไปกว่านั้นตัวปัญญายก็มองเห็นว่าถ้าเราทรงศินบริสุทธิ์แล้วอบายภูมิเราไม่ไปตายเรามีความสุขนี่เรียกว่าปัญญายขั้นรักษาตัวรอดเป็นยอดดีมาในเนคคัมมะบร,รมีคือการระงับนิวรณ์ห้ายังไม่ตัด ตอนนี้ก็เพราะว่าเพื่อทําจิตใจของเราให้มีความสุขทำอารมณ์จิตให้เยือกเย็ยนเมื <c oughs> ่อจิตมีความสุขจิตมีเยือกเย็ยนก็เป็นที่พอใจของเราคนมีปัญญาจึงจะทรงเนคขมะบารมีได้ <c oughs> เห็นว่าเนคขมะบรมีเป็นของดีส่วนวิริยะบรมีปัญญาก็มองเห็น ว่าจิตใจของเรามันซามอยู่เป็นปกติเราก็ต้องฝืนอารมณ์ข่มจิตใช้ความภาคเพียรที่จิตมันจะไหลลงต่แล้วก็ดันขึ้นมาสูงจิตจะลงไปหาความชั่วล้วก็พยายามดันกะหาความดีต้องมีความเพียรน,นี่มีปัญญาเท้าตัวเดียวปัญญาเห็นว่าความเพียรในการที่กั้นจิตไม่ไปสู่ความชั่วให้ทรงตัวไว้ในความดีเป็นของดี จึงทรงวิทยาบัมระบารมีไว้เป็นปกติใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจรารณากรรมที่เราทําทําด้วยกายกรรมวิจีกรรมมโนกรรมมันก็เหมือนกันใช้ปัญญาพิจรารณาก่อนแล้วจึงทําว่ามันดีหรือมันชั่ว <c oughs> นี่มีปัญญาตัวเดียวมันก็พอแล้วนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทเขาเรียกว่าบารมีครอบจักรวาล สำหรับด้านคันติความอดทนต่อรมณมที่เราไม่พอใจจะเป็นความทุกข์ความกระทบกระเทือนเกิดทางกายและทางใจก็ช่งเราส่งคันติความอดทนไว้เพราะเราเชื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าถ้าเราอดทนเขาไว้ไม่ปล่อยให้จิตใจมันไหลไปสู่ความชั่ว ไม่มัวเมาในขันห้ามากเกินไปองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าท่านผู้นั้นมีสุขท่าในชาติปัจจุบันและสัมปรายภพบปัญญาก็จะมองเห็นได้ชัดถ้าคนด่าเรามาเราก็ด่าเข้าไปเรื่องการด่ามันก็ไม่จบถ้าเขาด่าเรามาเรานิ่งเสียการด่ามันก็จบถ้าคนด่ามันเหนื่อยไปเองนี่ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆ นี่มีปัญญาแล้วด้านสัจ,จบรรมีก็ครบถ้วนเต็มกำลังใจเพราะอะไรเพราะเราเป็นคนฉลาดใช้ปัญญาพิจารณาดูแล้วว่าสิ่งใดมันดีสิ่งใดมันชั่ว <c oughs> อะไรก็ตามเป็นเหตุของความชั่วเราตั้งใจไว้แล้วมีสัจจะเราจะทรงความจริงไม่ว่าความชั่วเราจะไม่ทำให้มายุ่งกับใจของเรา นี่คนปัญญาก็ใช้ปัญญาพิจารณาว่าอะไรมันเป็นจุดหมายของความชั่วหรือความดีไม่เห็นว่าสิ่งนี้เป็นของดีแน่แล้วก็ตั้งใจตั้งสัจจะไว้ว่าเราจะไม่ยอมละความดีตัวนี้เป็นสัจธรรมอย่าทรงทานทรงฉินทรงในคธรมะเขาไว้มันเป็นผลของความสุขแล้วก็มีความจริงไว้เฉพาะเท่านี้เท่านั้น เนี่ยสายปัญญาเท่านั้นเป็นตัวเป็นตัวควบคุมแล้วมาอธิษฐานมาบารมีเราตั้งใจเข้าไว้แล้วนี้ว่าเราจะไม่ยอมทําจิตใจของเราให้ไปโซ่สู่ความชั่วเราจะไม่ยอมให้จิตของเราเคลือ่อนคลายเคลื่อนไปจากจากหลักของจิตที่เราปักเอาไว้เราปักไว้ตรงไหนเราปักไว้ว่าหนึ่งเราจะเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ เราจใจทานเป็นปกติเราจะมีเมตตาอยู่เสมอเราจะไม่มววเมาหรือไม่ยอมเป็นท่ายของนิวรณ์ทั้งห้ารายการในด้านในครรมบารมีอารมณ์ตัวนี้ปักไว้ตรงไม่ยอมขยับขยืน่นเหมือนกับหลักที่ปักแน่นแล้วอย่างนี้ก็ชี้ว่าเราเป็นสาวกพระองค์งสมเด็จพระบัณฑิแก้วแต่ต้องอาศัยปัญญาเขาควบคุม นี่สิ่งื่องหลายเหล่านี้จะมีได้ก็เพราะสายปัญญาเข้าขุมมาตัวเมตตาบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าว่าเราขาดปัญญาที่ตัวเดียวเมตตาก็ทรงอยู่ไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการที่เราเมตตาในเขาถ้าบางทีว่าหลายหลายคราวอาจจะมีเป็นจนํานวนมากที่เรากลายไปพบกับคนอกตัญญูที่ไม่รู้คุณคน ไม่รู้ว่าอะไรมันเป็นปัจจัยของความดีหรือความชั่วเมื่อตายเขาแล้วเขากลับอากตัญญู่นน้องตอบด้วยความโหดร้ายแต่ถ้าว่าใสยคนที่มีปัญญาเท่านั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททางลหนจะถือว่านี่มันเป็นโลกธรรมดา <c oughs> นินทาไปสังสาความสุขความทุกข์มันเป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลก ที่เราต้อไมเกิดมาก็ทบกระทั่งพบกับคนที่หาความดีไม่ได้ไม่รู้จักคุณคนทำความดีมองไม่เห็นความดีก็เพราะอาศัยเราโง่คนที่มีปัญญาเขาไม่โทษคนอื่นเขาโทษตัวเองว่าเพราะอาศัยเราโง่มาในชาติก่อนในการก่อนเราไม่ส่งความดีเข้าไว้เราไม่แสวงหาความจฉลาด เราจรึงได้ตกมาเป็นธาตุของกิเลสตันหาอุปาทานและกุศลกรรมต้องกลับมาเกิดใหม่นี่คนที่มีปัญญาเขาคิดอย่างนี้แทนที่จะไปเจ็บใจคนที่สร้างความไม่ดีเป็นอกตันยูไม่รู้คุณคน <c oughs> มีจิตประกอบไปด้วยอกุศลแทนที่เขาจะคิดอย่างนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทเขาไม่คิดคนที่มีปัญญานีไม่คิดอย่างนั้นมาโทษตัวเองว่าเราไปโง่เกินไป ้าเราเฉลาดเชื่อคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรเราไปนิพพานเสร็จแล้วมันจะมีอะไรระบรรดาท่านพุทธบริสัท <c oughs> มันก็ไม่มีอะไรอีกสําหรับด้านอุบเบกขาบรมีนี่ใช้ปัญญาก็ควบคุมคุมจิตใจขอาเรานี้เฉยเข้าไว้อะไรที่มันเกิดขึ้นผิดธรรมผิดวินัยและเป็นไปเพื่อความทุกข์จิตใจจะหาความสุขไม่ได้ถ้าเบเกาะ แล้วก็ใช้ปัญญามาเป็นเครื่องพิจารณาว่าแล้วนี่ว่าเราอยู่ในโลกถ้าเราหมุนไปตามนั้นเราไม่วางเฉยเสียไม่ทรงตัวเฉยเข้าไว้จิตใหญ่ก็จะประกอบไปได้วยอกุศลการที่เราต้องการปฏิบัติตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระทศพลต้องการเป็นประโสดาศีทาคานาคา,า,หา,ารหันมันจะเป็นได้อย่างไง นเมื่อมีอะไรที่ไม่ชอบใจไม่ถูกใจก็ถือว่าช่างเถอะตามเดิมวางเฉยเข้าไว้นี่ปัญญาที่ฉันใช้แบบนี้ท่านบรรดาท่านพุทธบริษัทแไหนเป็นปัญญาที่ได้รู้จักรักษาตัวรอดเป็นยอดดีเท่านั้น <c oughs> ยังไม่พ้นอำนาจกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรม ตอนนี้เราไม่ใช้ปัญญาเบื้องสูงกันเอาเป็นตัวจบพูดกันง่ายๆนี่จบบารมีกันเส้นเลยคนดีจะได้ไม่พูดกันเลอะเทอะไปไม่จบบารมีกันเส้นเลยปัญญาใช้ทานบารมีเราใช้ในด้านไหน <c oughs> การที่เราจะให้ทานบรรดาท่านพุทธบริพส์เต็หลายเท่าเรามีปัญญาปัญญาของเราเต็ม แล้วก็คิดอย่างเดียวไม่ใช่ว่าเราจะสงเคราะห์คนอื่นการให้ทานเราสงเคราะห์ตัวเราเองสงเคราะห์ตรงไหนละบรรดาท่านพุทธบริษัทสงเคราะห์ตรงที่เราให้ทานเราตัดโลภะความโลภเมื่อความโลภมันเป็นลากเงาของกินเลสถ้าเราเป็นท่ายของความโลภเราก็ต้องเกิดมามีความทุกข์นี่ให้ไปแล้วคนเขาจะรู้คุณเราหรือไม่รู้คุณช่างเขา เขาจะเห็นว่าเราดีแล้วเราชั่วไม่สําคัญเราให้เพื่อทําลายความชั่วที่มันจมอยู่ในสันดานของเราให้มันหมดไปคือความโลภหรือว่ามัจฉรดิยะความดนันหนีแน่นเหนียวเมื่อ <c oughs> ความโลภไม่มีสตัวเดียวความเบาใจมันก็เกิดลอยตัวได้แลว้วบรรดาท่านพุทธบริษัทเราเป็นคนใกล้พระนิพพานเต็มที นี่บรรยาเขาใช้กันอย่างนี้นี่ตอนที่เรามารักษาศีลรักษาเพื่ออะไรกันการรักษาศีลนั้นมันเป็นพื้นฐานที่เราจะให้ตาเราเข้าถึงซึ่งพระนิพพานเพราะเป็นบันไดขั้นที่สองที่เรานํามาเป็นการงับนันโทสะกับอะไรพยาบาท นี่ทำลายอารมณ์ชั่วความบุ่นไาวคนใจความเล่าร้อยคนใจความโหดร้ายคนใจนี่การรักษาศีลน,นิบริรราท่านพุทธบริษัทธนั่นหลายเราไม่รักษาเพื่อความโลภเพื่อให้ใครเข้ามาบูชาไม่ต้องการในคนเข้ามาบูชาไม่ต้องการให้เขา,า,า,าเข้ามาสรรเสริญใครเขาจะบูชาใครจะสรรเสริญเราหรือไม่ไม่สําคัญ เรารักษาศินนี้นั้นเราต้องการอย่างเดียวคือแงะรากฐานเขนโลภะให้พินาศไปเรายังขุดรากไม่ได้ก็ไม่เป็นไรตัดต้นโค่นต้นลงมาใช้ใได้มันเหลือได้ต่อต่อไปก็ใช้ปัญญาพิจารณาในด้านวิปัสสนาญาณระขันห้าใช้ให,หมดเป็นอันไหวตัวแห่งความโลภความโกรธมันก็จะสิ้นรากสิ้นเงาสิ้นโคนมันไป นี่ใช้บัญญาตัวนี้เข้ามาพิจรารณาเรื่องการรักษาศีลต้องคุมศีลให้บริสุทธิ์คือไม่ทําเองไม่ให้คนอื่นเขาทําลายไม่ยินดีเมื่อทําลายแล้วเมื่อคนอื่นเขาทําลายแล้วนี่ใช้บัญญาพิจรารณาตัวเดียวมาตอนเนกธรรมบรมีตอนเทวดเป็นตัวตัดฉากต,ตัวนี้มีอะไราการมาฉันทะเราระงับไปได้อำนาจอสุภกรรมฐานกับกายชะตานุสติ กดคอมันเข้าไว้แล้วก็ห้ามหันมันด้วยอำนาจของปัญญาพิจารณาว่ากามาคุณห้ากมีกายเป็นตัวนำถ้าพอใจในกายแล้วพิจารณาดูในกายว่ามันสกปรกแล้วเอามันไว้ทำไมนอกจากจะสกปรกแล้วมันยังทำลายจิตใจของเราด้วยแล้วมันก็ไม่ช่วยให้เรามีความสุขเป็นปัจจัยเกิดความทุกข์โยนทิ้งมันไปเส้นเลย เกินชีว่าร่างกายที่ประกอบโดยกันห้าแบบนี้จะไม่มีสําหรับเราต่อไปเลิกคบกันไปเลิกติดใจในกายไม่ว่ากายของใครทั้งหมดนี่ในคธรรมบารมีที่เขาใช้กันด้วยอำนาจเขาปัญญายเขาใช้ตัวนี้นี่มันเป็นของไม่อยากทําใจให้มันเต็มคําว่าเต็มระยะมันบกพร่องยาจิตอื่นมันเข้ามายุ่งอารมณ์อื่นมันเข้ามายุ่ง ทำอารมณ์ให้มันเต็มให้มันเป็นปกติคิดอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาการเป็นอรหันต์เป็นของไม่ยา่างตอนนี้ตัวปัญญาไม่ต้องมาพูดกันมันไล่เบียยอย่างอื่นต่อไปเอาปัญญาเข้าไปใช้ในวิทยาความเพียรอีกตอนนี้เพียรตอนไหนเทียนตัดชั้งโยกสิบประการให้พินาศไปใช้สก,กาญะทิฏฐิตัวเดียวเข้าประหัตประหาร พิจรารณาว่าถัพภาพร่างกายนี้มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราในเมื่อมันไม่เป็นเราไม่เป็นของเราที่อย่างเดียวสิ่งเองื่นทั้งหลายในโลกมีอะไรเป็นของเราอีกนี่ต้องใช้ความเพียริริยะเอาปัญญาเข้ามาจับใช้ความเพียรให้มีประโยชน์อย่าเอาความเพียงไปประกอบเสียงที่เป็นโทษเข้ามาโยงไม่เอา นี่ปัญญาตัวนี้เป็นปัญญาที่เป็นปรมัตธรรมรมีจับความเพียรตัวนี้ก็มายึดสังโยกเป็นสําคัญทําลายให้พ่นาศไปโยนร่างกายคือขันห้าทิ้งเส้นได้แล้วอย่างอื่นไม่เหลือบรรดาท่านพูทตบริษัทหาความเหลือไม่ได้ความเป็นอรหันประกฏุดกันตอนนี้อย่าไปคุยกันทาไมเรื่องพระโสดาบันมันเป็นของง่ายๆของเล็กๆของเด็กๆนี่ ง่ายเกินไปนี่ถ้าเราใช้ปัญญาในด้านคันติบาร,รมีความอดทนอดใจเขาก็อดทนก็ไว้ว่าอารมณ์อันใดที่มันเป็นอุปกิเล็กิเลสเล็กก็ดีกิเลสใหญ่ก็ดีเรื่องความไม่มีที่มันจะเข้ามายับยั้งมันด้วยอำนาจคันติบาร,รมีวิยญบาร,รมีท้าทางวิ่งหนีแต่บังเอิญมันจะขูทนันยั้งมันเขาไว้ไม่ยอมให้มันเข้ามายุ่งในใจ อดทนอดกลั้นไม่ยอมหวั่นไหวไปตามเดิมหน่ายของกินเลสมีความรักความโลภความโกรธความหลงเป็นต้นยันมันดเดออำน่ายขันติมันจะเข้าประตูเฉยถ้าไม่เปิดยอมรับมันนี่แล้วเมื่อเราไม่เปิดประตูยอมรับมันมันจะมาได้ยังไงจะเข้าได้นี่เมื่อก็เดินวนมาวนไปวนไปวนมาเข้าไม่ได้มันก็กลับไปเอง นี่ปัญญาต้องใช้ความเฉียบขัดเนื่องว่าถ้าเราทรงความอดทนไม่ได้เราตายซะดีกว่านี่ปัญญาเป็นปัญญาตัวสุดท้ายบารมียกยอยกันมแค่นี้นี่มาด้านสัจจะบารมีความจริงใจใช้ปัญญาควบคุมความจริงเขไว้เราเลือกไว้แล้วในสิ่งนี้มันเป็นของดีของเลว เลือกเอาความของดีเข้าไว้ทรงแต่ความจริงว่าเราจะค้นคว้าหาแต่ความดีเท่านั้นทำลรยสกญาติคือร่างกายให้พินาศปตัดเมื่อร่างกายไม่เป็นที่ไม่พอใจของเราความโลภมันก็ไม่มีความโกรธมันก็ไม่มีความหลงมันก็ไม่มีไอตัวที่หลงใหญ่ก็คือหลงกายว่าเป็นเราเป็นขวงเรานี่แหละมันก็เลยหลงตัวอื่นต่อไป นี่เราทรงสัจจะเข้าไว้ละว่าเราจะจริงคือการทำลายกิเลสทั้งสามรการให้บินาศไปโดยอำนาจของอริยสัจ <c oughs> อลนอนี้มา,าธิฐานแะบารามีเราตั้งใจไว้โดยเฉพาะว่าเราต้องการพระนิพพานอย่างอื่นไม่ไปใครจะไม่ยกยอปอบป้นยังไงเราไม่เอาเพราะว่าเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตรพระผู้มีพระภาคเจ้าพระพุทธเจ้าท่านดีกว่าเราเป็นกษัตริย แล้วก็มีทรัพย์สมบัติมากมีความมีปัญญาทุกอย่างทุกอื่นสมบูรณ์บริบูรณ์พระองค์ยังไม่หลงตั้งใจเฉพาะพระพนิพพานเป็นอารมณ์แล้วก็ไปจริงๆในเมื่อเราเป็น,เป,นเป็นพุทธบริษัทชายหญิงของพระพุทธเจา้านี่ในเมื่อพระองค์ทิ้งอย่างอื่นได้แล้วก็ทิ้งเราจะเก็บมันไว้ทำไม <c oughs> เราก็ตั้งใจตรงเฉพาะพระนิพพานใครจะชวนไปทางไหนฉันไม่ยอมไปไปที่เดียวคือพระนิพพานเท่านั้นตั้งใจไว้โดยเฉพาะทำอะไรนิดทำอะไรหน่อยเราทำเพื่อพระนิพพานนี่คนที่มีปัญญาเขาใช่อย่างนี้ปัญญาเป็นบาร,รมีครอบจักรวาลน,นี่บอกแล้วและองค์สมเด็จพระบามทิพแกบอกว่าจงมีเมตตาเป็นปกติเมตตานี่เป็นตัวยืนสําคัญมรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เลี้ยงทั้งทานเลี้ยงทั้งศีลเลี้ยงทั้งวิปัสสนาญาณก็เมตตาแป็การที่สร้างอารมณ์ใจให้เยือกเยน็นไม่มีกังวลในอย่างอื่นมีจิตคิดอย่างเดียวคือเมตสงเคราะห์รักคนอื่นสงสารคนอื่นแรงว่าเขาจะมีทุกข์เราไม่ต้องการยัดเยียดความทุกข์ให้แก่บุคคลอื่นต้องการอย่างเดียวยัดเยียดความสุขให้แก่เขาด้วยบบน่นายขขงเมตตา แล้วก็ใช้ปัญญาเข้ามาพิจารณาว่าการที่เมตตานี่เราไม่ได้ติดให้เขาเราสงเคราะห์เขาข้ามฝากคือพ้นจากวงทุกข์ไปได้ชั่วขณะหรือจะตลอดกายก็ตามใจนี่มันเป็นเรื่องของเขาเราจะไปผูกพันช่วยแล้วเขาปฏิบัติได้หรือไม่ได้นี่มันเรื่องของเขานี่มันก็ของไม่ยาก ถ้ามีปัญญาเข้ามาพิจรารณาและเมตตามันก็ไม่สลายตัวมันรงตัวมันเต็มมันอิ่มบริบูรณ์ใช้ปัญญาตัวเดียวบรรดาท่านพุทธบริษัทสําหรับอุเบกขาบารบมีตัวนี้ขั้นสูงอุเบกขาเนี่ยแปลว่าความวางเฉยต้องใช้เป็นสังขารุปเปกขายาณ <c oughs> คือวางเฉยในสังขารคืออแรงกายมันแยเป็นอะไรก็ช่า,างของมัน โลกทั้งโลกทรัพย์สินนั่นไหลายมันจะเป็นอะไรก็แช่างของมันร่างกายมันป่วยจะตายมีทุกขเวทนาสาหัสเราเป็นสาวกองค์สมเด็จพระสุรเสวัตจะไปแยแสอะไรกับมันแช่างมันมันอยากป่วยเชิญมันป่วยไปมันอยากตายเชิญมันตายไปตัดตัวนี้ได้มันก็มีความสุข เราเฉยก็ไว้เพื่อเรารู้อยู่แล้วว่าแต่ภาพแรงกายหรือว่าขันห้านี่มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเราปัญญาเขาใช่อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทเรียกว่าถ้าเราใช้กันให้ถูกแค่อย่างเดียวมันก็ไม่มีอะไรที่มันจะไม่ถูกเมื่อใช่ถูกแล้วมันก็มีความสุขความสุขมันมีตรงไหนอันนี้จะอธิบายให้ฟัง ตัวอย่างม่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายัางทรงพระชนอยู่ในขณะน,นั้นองค์สมเด็จพระบรมครูพระองค์ทรงทราบชัดว่าสาวกขององสมเด็จทรสบัมครมีนามาพระสัชชิชื่อเบลหันสมัยแรกสุด <c oughs> กำลังป่วยไข้ไม่สบาย ในเวลาเดียวกันนั้นเององค์สมเด็จพระจอมไตรประทับอยู่มีพระธรรมกราบทูลว่าพระสัชชิเวลานี้ป่วยหนักมีทุกขเวทนามากพระสัชชิขอร้องให้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคไปแสดงไปโปรดพระพุทธเจ้าก็ไปเวลาที่พระพุทธเจ้าเสด็จถึงแล้วพระสัชชิกราบทูลถามพระองค์สมเด็จพระจอมไตร ว่าความดีที่ข้าพระพุทธเจ้ามีแล้วนี้พระคุณเจ้าข้าเข้าใจว่าจะสิ้นความดีเสร็จแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแ้วถามว่ามันเป็นยังไงอัศวิชิอัศ,ช,อศชิก็ทูลตอบว่าเวลานี้ทุกขเวทนามมนครอบงำข้าพระพุทธเจ้าจัดองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์จึงได้ถามว่าอัศชิเธอระงับกายสังขารไม่อยู่หรือ ท่านพระอัจสชิก็ตอบว่าไม่อยู่พระเจ้าค่าสมเด็จพระบรมาศาสดาจึงได้ตรัสถามว่าอาัสสชิเธอเห็นว่าขันห้าคือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญาณเป็นของเธอหรือพระอัสสชิก็กราบทูลว่าไม่ใช่พระเจ้าค่าหร,ห,รหรือว่าเธอเห็นว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารมิญญาณมันเป็นเธอ พระอาสัชิก็ต่อทูลตอบว่าไม่ใช่พระเจ้าค่ะเมื่อองค์สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้ตัดว่าอาสัชชิที่เธอป่วยในคราวนี้ความจริงก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัดเพราะว่าอาสัชชิก็กราบทูลว่าความดีที่ข้าพระพุทธเจ้ามีไว้คงจะสลายตัวเสียแล้วองค์สมเด็จพระบาทิพย์แก้วจึงได้ทรงจัสถามแบบนั้นเมื่อพระอาสัชชิตรัด ทูลทาทาูลตอบองค์สมเด็จพระิชิตมานแล้วองค์สมเด็จพระบาททิพแก้วจึงได้มีพระพุทธฎีการัตว่าอัสชิความดีของเธอยังไม่สิ้นไปความดีของเธอยังทรงอยู่เธอยังรักษาความดีไว้ได้เป็นปกติความดีใดๆที่เ,เธอเคยได้จากคาสอนของตถาคตไว้เสียงนั้นยังครบถ้วนบริบูรณ์ ก็เ,เธอยังมองว่ายังมีความเห็นว่าอัตภาพร่างกายคือกันห้าในกระรูปเวทนาสัญญาสังขารมิญญาณมันไม่ใช่เธอไม่ใช่ของเธอเธอยังไม่มีนในกันห้าขันห้าไม่มีในเธอฉะนั้นความดีข้อนี้ยังปรากฏนิรบรรดาท่านพุทธบริษัทต,ตัวนี้เขาเรียกว่าสังขารุปเปขาญาณคือมียาเป็นเครื่องวางเฉยในสังขายคือขันห้า้แกจร่างกาย ที่เราเรียกกันว่าเบิขาบารมีถ้าเราทรงได้เพียงนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายขึ้นเชื่อว่าความดีของท่านทั้งหลายจะไม่หมดไปทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าท่านทั้งหลายยังทรงความดีตามที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมสาสันดาสมมาสัพพุทธเจ้าสอนไว้เป็นอันว่าท่านทั้งหลายมีปัญญาครบถ้วนเต็มครบถ้วนบริบูรณ์คือว่ามีปัญญาเต็มมีบารมีในด้านนี้เต็ม ถ้าปัญญาบาร,รมีเต็มเท่าบาร,รมีเดียวบรรดาท่านพุทธบริษัทบาร,รมีอื่นก็เต็มไปด้วยช่วยให้เราทั้งหลายพ้นจากความทุกข์มีแต่ความสุขกล่าวคือเข้าถึงอาราหัตผลเป็นพระอริยะบุคคลในพระพุทธศาสนาที่เรียกกันว่าเข้าถึงพระนิพพานอรหับรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ลพลนผลโจงทราบว่าบารมีสิบรายการที่องค์สมเด็จพระทศพลกล่าวมาแล้วชั้นใดอัตมาพูดจบแล้วในด้านปัญญาบารมีก็ขอยุติเรื่องบารมีไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี